สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดับฝันเส้นทางรวย แด๊กซ์ อดีตนักร้องนำวงบิ๊กแอสประกาศปิดตำนาน Daxรถแห่ หลังโชคบอลคืนคิวกันแล้ว จากกรณีทางด้านบอลเชิญยิ้ม และโชครถแห่มาโหนกระแสออกมาเปิดใจ โดยทางด้านโชคได้มากับภรรยานัทเพื่อมาเปิดใจในรายการถึงเรื่องราวประเด็นดราม่าต่างๆ พร้อมเคลียร์ใจของทั้งสองฝั่งเป็นครั้งแรก บอกเลยว่าในช่วงแรกเดือดไม่แพ้กัน ตอนหลังหนุ่มกรรชัยช่วยไกล่เกลี่ย ทั้งสองฝั่งใจเย็นลง ตกลงว่าจะกลับมารับงานคู่กันในคืนนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ล่าสุดนักร้องชื่อดังแด๊กบิ๊กแอสหรือเอกรัฐวงฉลาก อดีตนักร้องนำวงบิ๊กแอสเคลื่อนไหวล่าสุดระบุข้อความว่า สรุปผมไม่ได้สักงานครับ เขาคืนคิวกันแล้ว ปิดตำนาน Daxรถแห่ ดับฝันช่องทางรวย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ